คำเตือนรายการนี้แบแฮแรดยุงโย่ใส่ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ อี พี นี้เปลี่ยนอารมณ์กันบ้างกับการติด Protection เจ้า Carrera ปกติเราจะมีการ wrap เปลี่ยนสีและแต่งลวดลาย custom นะ ใน อี พี อื่นๆที่ทุกคนดูนะค้าเนี่ยต้องการที่จะ wrap เป็น Protection Film คำว่า Protection Film คืออะไร Protection Film คือฟิล์ม พี ยู หรือฟิล์มที่ผลิตจาก ยูริเทน นะครับ ซึ่งเป็นฟิล์มใส เอาไว้สำหรับกันเป็นรอย หมายถึงว่ารถเนี่ยลูกค้าต้องการเป็นสีเดิมอยู่แล้ว แล้วกลัวว่ารถวิ่งไปจะโดนหินโดนขีดโดนขูดโดนอะไรต่างๆในปัจจัยรอบนอกทำให้สีรถเป็นรอยไอตัวฟิล์ม Protection เนี่ยเมื่อติดลงบนรถแล้วเนี่ยรถก็ยังเป็นสีเดิมอยู่ แต่มีความฉ่ำเงาสวยขึ้น และตัวฟิล์มนี้ก็จะรับแรงกระแทกและกันเป็นรอยได้ดีนะครับ เรียกว่าสมมติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันได้ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำฟิล์มเนี่ยก็มีหลายเกรดตั้งแต่เกรดเป็นแสน A B และ C วันนี้เราจะมาติดเนี่ยเป็นฟิล์มนะครับเกรดหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่าเกรดไฮบริด เกรดไฮบริดเนี่ยเรียกว่าเป็นฟิล์มเกรด B บวก เรียกว่าก็ถือว่าราคาที่เหมาะสม ถ้าเราวาดกัน choice ว่าฟิล์มเกรด A Premium เนี่ยก็จะอยู่คันหนึ่งประมาณทั้งคัน full เนี่ยแสนหกแต่ถ้าเป็นฟิล์มเกรด B บวกหรือไฮบริดเนี่ยครับฟิล์มรอบคันคันนี้เนี่ยก็จบอยู่ที่ประมาณที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน แปดหมื่น ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละถูกลงมา ดังนั้นก็เป็นตัวเลือกที่นักเล่นรถหลายคนชอบ ไม่รู้จะพูดอะไรมากไปดูกันดีกว่า ไป หลายคนนะ เนื่องจากมีความสนใจที่จะหุ้มนะครับ ก็สอบถามกันมาได้นะครับสำหรับคนที่รักรถมา เรามาดูกันตรงนี้ อ่า เรามาดู ฟิล์มผิวเดิมก่อนนะ ผิวเดิมความเงาอยู่ในระดับไหน เดี๋ยวเราจะมาดูผิวใหม่กันว่าความเงาของผิวใหม่ จะฉ่ำจะเงากว่าเดิม แค่ไหนกันเชียว นะครับ
Wind against your window pane. Feel the bass, baby, soak it in and let it marinate. It's time to hustle, gotta muscle up and
ติดน้ำใช่ไหมครับ ฟิล์ม Protection จะต้องติดน้ำหมดนะครับนะฮะฟิล์ม Protection Film ที่ผลิตจาก พี ยู หรือว่า พี ยู ลูกผสมเนี่ยจะไม่ติดแห้งเด็ดขาด ถ้าติดแห้งเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกกลุ่ม พี วี ซี ใสที่มาหลอกขายนะ มันจะ พี วี ซี เนี่ยคือฟิล์มจะมีสองชนิดคือ พี ยู กับ พี วี ซี อ่าเรียบร้อยตัวนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับ ลูกค้ากลับบ้านได้ ไปกัน เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็แห้งวันนี้อย่าแห้งนี้โอ้ ไม่ต้องมีอะไรเยอะ
วางไว้เฉย
ใช่ไหม เราก็ต้องเปลี่ยนฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับนี่คือฟิล์มใสคือติดก็เรียกอะไรนะเสียตั้ง เสียตั้งหลายหมื่น เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ครับผมก็นี่ก็ติดไปแล้วสองส่วนก็คือฝากระโปรงกับหลังคานะครับ คือถ้าเรามาดูเนี่ย ไม่รู้ว่าในวิดีโอมันเห็นจุดต่างไหมนี่คือความใสของมันนะ ถ้าคุณดูเงาสะท้อนเนี่ยยังกลมดิกยังสวยงามอยู่เลยนะครับ ผมว่าเงากว่า ถ้าเราดูจากตาเปล่าอ่ะไอ้ที่ติด protection ไปแล้วอ่ะมีความฉ่ำกว่า แลกเกอร์ปกติอีก แต่ผมไม่รู้ว่าในคลิปมันจะมองเห็นหรือเปล่านะ เห็นไหมครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณไม่ต้องกังวล ความใสไม่มี drop ถ้าเราใช้ตัวที่เป็นฟิล์มไฮบริดหรือฟิล์มที่เป็น high premium นะครับ ความใสไม่มี drop สีไม่มี เพี้ยนไม่มี drop แน่นอน แล้วก็ลื่นที่สำคัญผิว texture ตัวเนี้ย ผิวที่เป็นไอเนี้ยฝืดอยู่นะครับ แต่ตรงเนี้ยถ้าเราลูบเนี่ยมันจะ smooth และลื่นเลย คือพวกคราบอะไรก็จะไม่ค่อยติด อ่า ต้องบอกอย่างนี้นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่อยๆแล้วกันว่าติดทั้งคันคันนี้แล้วเนี่ย บทพิสูจน์มันคือมันจะใสขนาดไหน
Now I take all your stupid, burn it as my fuel, yeah. 'Cause we're running out of time, so I'm gonna make it mine.
The chosen one, I'm not the one to underestimate. I want the throne, I on the crush obstruction, rush through barricades, levitate, got it tatted on me, told them follow me, they see the vision.
ว่าจะรอแห้งคือการติดพวกนี้เนี่ย จะต้องรอให้ฟิล์มเนี่ยเซตตัวแห้งก่อนแล้วเราถึงจะค่อยเก็บงานได้นะ คือมีข้อแตกต่างนิดนึง ตัวฟิล์มเนี่ยถ้าเป็นเกรดพรีเมียมเนี่ยนะครับตัว high-end เนี่ย ที่ติดคันละแสนกว่าเนี่ยตัวแต่ละแบรนด์ฟิล์มมันจะมีโปรแกรม การตัด pattern มาให้ หมายถึงว่าถ้าสมมติเราจะติดรถรุ่นนี้เราคีย์เข้าไปในคอมเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น pattern ของรถรุ่นนี้คือแทบไม่ต้องกรีดเลยก็ ประกอบเป็นจิ๊กซอว์เข้าไปได้
Wow.
อันนั้นคือในเวอร์ชันของเกรดพรีเมียมนะ แต่สำหรับลูกค้าที่เลือกเกรดที่เป็นเกรดเกรด B บวกนะครับ เกรดไฮบริดนะ พวกนี้เนี่ยในแต่ละยี่ห้อมันไม่มีเขาเรียกมันไม่มีโปรแกรม support มันไม่มีโปรแกรม support ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมาเก็บ หน้างานของเราเอง นะครับ เราต้องมาเก็บหน้างานของเราเอง อ่า เนื่องจากว่าแต่ละยี่ห้อแบรนด์เนี่ยเขาก็จะมี key เหมือนมีแบบ key lock ของเขาว่าต้องซื้อฟิล์ม หนึ่งม้วนสำหรับรถหนึ่งคันถึงจะใช้โปรแกรมเขาได้หรือสามม้วนอะไรเงี้ยนะ นั้นอยู่ที่ลูกค้ามากกว่า ถ้าลูกค้าต้องการให้แบบตัดเป็น pattern คอมพิวเตอร์สวยๆ ก็ต้องติดเป็นเกรดพรีเมียมไป นะฮะ แต่ถ้าลูกค้าไม่ซีเรียส คือเราเก็บงานแบบนี้มันก็ได้เหมือนกันเนี่ย เราก็พยายามเก็บให้ได้ดีที่สุดนะครับ ก็มันก็เป็นเกรดอีกเกรดหนึ่งไป นะ ถ้าเราพูดถึงนะ นะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนักนะครับ เพราะว่าเราก็จะพยายามค่อยๆเก็บเหมือนการ wrap รถนั่นแหละฟิล์ม protection จะพับ ไม่ได้เหมือน อ่า พี วี ซี นะครับ จะพับได้แค่ในระดับหนึ่งนะครับ อ่าลักษณะของอ่ายูรีเทนเนี่ยจะ พับได้ไม่เท่า พี วี ซี ดังนั้นเราก็ต้องใช้เทคนิคพับได้แค่ในระดับหนึ่งเท่านั้นเองประมาณนั้นแหละ ประมาณนั้นแหละแจ็คฟิล์มพวกนี้จะต้องค่อยๆใจเย็นรอให้มันแห้ง ใจร้อนก็ก็ชิบหายไปอะไรจากกันไป ใจเย็นๆนะครับ อันนี้คือทิ้งไว้สักระยะหนึ่งแล้วนะ เป็น ยี่สิบ นาทีได้แล้วนะ จนพอฟิล์มแห้งพอที่เราจะพับเก็บมุมได้เราถึงจะมานั่ง พับเก็บมุมนะครับ เพื่อความสวยงาม
So I gotta make you mine.
แล้วมุมมุมนี้มีสิทธิ์เด้งไหมครับ
มีครับ ต้อง ต้องรอเซตตัวว่ะ คือการติดฟิล์มทั้งหมดเนี่ย เราจะตอบไม่ได้เลยว่าฟิล์มตัวนี้จะเด้งหรือไม่เด้งจนกว่าเราจะได้ตากแดด แล้วก็เซตตัวกับอุณหภูมิจริงสักประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เวลาเราติดตั้งพวกนี้เสร็จเราจะต้องถอยตากแดดหนึ่งวันเพื่อ รอให้ฟิล์มเนี่ยมันเซตตัวนิดนึงว่า จุดตรงไหนที่มันเกิน limit ไหม ถ้าตรงไหนที่ไม่เกิน ไม่เกิน limit ที่ฟิล์มจะสามารถไปได้มันก็จะไม่เป็นไร แต่ถ้าจุดตรงไหนที่ฟิล์มมันเกิน limit ไปแล้วว่ามันยืดได้เท่าไหน ปุ๊บฟิล์มก็จะเกิดอาการหดตัวกลับ ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีเวลานิดนึงฮะเพื่อความปลอดภัยนะ ความปลอดภัยของลูกค้าคือหมายถึงลูกค้าจะได้ไม่ต้องเลี้ยวเข้ามาหลายรอบก็อาจจะต้อง มีเวลาเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงอะนะ
On the crush obstruction, rush through barricades, levitate, got it tatted on me, told them follow me. They see the vision, now it's twenty twenty, clear as Tahoe lakes, it's clear as day. No longer move around in fear, disarray. Pray you hear me like the winter wind against your window pane. Feel the bass, baby, soak it in and let it marinate. It's time to hustle, gotta muscle up and run through barricades, yeah.
แล้วกรีดแบบนี้รถไม่เป็นรอยนะครับพี่
นั่นแน่ ไม่เชื่อกูใช่ไหม มันต้องมีเทคนิคเดียววะ
นี่หลายตังค์เลยนะ
ต้องมีเทคนิคเดียววะ คือการกรีด protection เนี่ยค่อนข้างจะง่ายปกติ อย่างเช่น เดี๋ยวกูให้ดูแล้วกันนะ นี่แหละ อ่ะ มึงดูนะ อ่ะ มึงดูนะนี่นะ
เอาลงขาเลย
โอ้โธ่กรีดหน้าเลยก็ได้ กูอ่ะ นี่ เอาขาก่อนเดี๋ยวเขาจะเซ็นเซอร์ เดี๋ยวมันจะไม่ให้ผ่าน มึงดูนะ นี่คือ protection นะ โอ้ย ยัง
Pray you hear me like the winter wind against your window pane. Feel the bass, baby,
นี่นะดูนะ เห็นไหมไม่เป็นไรนะ
เลือดออก เลือดออก
เลือดออกไหมเลือดออกไหมไม่มี แต่ เห็นยัง คือเทคนิคของการกรีดเนี่ย เทคนิคของการกรีดเนี่ย มันมีอยู่มันมีเรื่องของน้ำหนักมืออยู่นะ เห็นไหมครับ ดูเนี่ยมีรอยป่ะเหี้ยเลือดซิป
สรุปเลือดค่อยๆออกมา
ไม่ใช่ เออมันเป็นเทคนิคนะครับ เทคนิคการกรีดสติกเกอร์เนี่ย มันจะกรีดเหมือนกระจก มันไม่ได้กรีดให้ขาดในทีเดียว กรีดให้ขาดแค่ครึ่งเดียว จับ
รถเลยไม่เป็นรอย
รอยไอสัตว์เต็มเลย อืม ไม่เป็นดิ โอกาสผิดพลาด ก็อาจจะมีนิดนึงสัก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันน้อยไม่นิดเดียวบางๆ พวกนี้เนี่ย คือต้องอธิบายว่าถ้าคนทำงานเป็นเนี่ย บางครั้งเนี่ย การผิดพลาดของเขาเนี่ย อาจจะมีการเข้าสีบ้างเล็กน้อย แต่ว่าเป็นการเข้าแค่ผิวเลกเกอร์บางๆ นิดเดียว เวลาคุณไปล้างไปขัด รอยมันก็จะหายไปละ พอเวลาเขาขัดปั่นสีปุ๊บ รอยทั้งหมดก็จะหายไปแล้ว มันไม่ได้หนักขนาดกรีดเข้าไปถึงสีรถ จนสีรถหลุดหรือว่ากรีดไปถึงเนื้อเหล็กนึกออกไหม มันไม่ได้ลึกขนาดนั้น มันเป็นแค่ลายบางๆ ถ้าถ้ากรณีแบบ เวลาไปเจอคนที่แบบเขาผิดพลาดนะ แล้วเขามีฝีมือจริงๆนะ มันก็จะแค่นั้นเอง แต่ถ้าไปเจอคนมือหนักก็ช่วยไม่ได้นะ พวกแบบที่เขายังคุมน้ำหนักมือไม่ได้นะก็ตัวใครตัวมันนะ ไม่เกี่ยวกันนะ อันนี้คือในกรณีคนที่เก่งแล้วที่คุมน้ำหนักมือตัวเองได้นะครับ อย่างผมก็ยังไม่ค่อยเก่งหรอก ผมก็โม้ๆซั่วๆไป
อืม
ใช่ป่าวะ
อืม
<laughs> ก็เรียกว่าทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะฮะ ก็ไม่ต้องห่วงหรอกครับ เต็มที่กับทุกงาน จะติดกระบะจะติดซุปเปอร์คาร์ผมใช้มาตรฐานเดียวกันหมด
เรารักลูกค้าเหมือนกัน
เหี้ยเหมือนกันหมด <laughs> ไม่ใช่รักลูกค้าเหมือนกัน ดูแลเหมือนกัน จริงๆนะงาน protection เนี่ยเป็นงานที่แม่งควรจะติดกับรถ รถทุกคัน เพราะว่าในประเทศไทยอ่ะ ฝุ่นก็เยอะนะ ก่อสร้างก็เยอะ ไอ้การติด protection film เพื่อกันรอยเนี่ยผมบอกเลยว่าแม่งสำคัญกว่าการเปลี่ยนสีรถอีกนะ มันคือสิ่งที่จำเป็นที่จะทำให้รถคุณเนี่ยสวยงามและดูดีอยู่ตลอดนะ ถ้าถามในใจผมนะ ดังนั้นคุณควรจะติดว่ะ นะจริงๆอันนี้อันนี้ไม่ได้อะไรเลยนี่คือคือติดที่ไหนก็ได้ไม่ใช่ที่นี่ก็ได้ฮะ แต่อยากให้ติดกันเพราะว่ามันช่วยเรื่องรถจริงๆ
Around in fear, disarray. Pray you hear me like the winter wind against your window pane. Feel the bass, baby, soak it in and let it marinate. It's time to hustle, gotta muscle up and run through barricades, yeah.
ครับผมก็ อี พี นี้น่าจะแตกต่างจากทุก อี พี นะครับสำหรับคนที่ชอบรักษารถมากกว่ากับ อี พี นี้เนี่ยการติดตั้ง Protection Film หรือฟิล์มกันเป็นรอยนะครับแบบใสบนตัวรถที่ท่านรักนะฮะอย่างที่ผมบอกฟิล์มตัวนี้เนี่ยมันจะมีให้เราเลือกอยู่หลายเกรด อย่างที่ Dangsticker มีบริการทุกคนก็จะมีเกรดพรีเมียมเป็น A บวกบวกแล้วก็เกรด Hybrid หรือ B บวกนะครับก็มีคุณสมบัติที่ต่างกันบ้างประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่าก็ใช้ได้ทั้งคู่ขึ้นอยู่กับความต้องการในการปกป้องของลูกค้ามากกว่านะครับ อย่างคลิปนี้เนี่ยจะเป็นฟิล์ม B บวกนะครับ B บวกนะครับเป็นเกรดไฮบริดก็ถือว่าเป็นฟิล์มที่ใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ในระยะเวลาสัก สาม ปีนะครับ เรียกว่าติดแล้วเงาขึ้นติดแล้วกันเป็นรอยได้นะฮะทุกคนดูก็จะเงา ในงบประมาณหลายๆคนถามเนี่ยถ้าเป็นเกรด A บวกบวกนะครับเรามีให้เลือกหลายยี่ห้อก็อยู่ประมาณรอบคันประมาณแสนสี่ถึงแสนหกแต่ถ้าเป็นเกรด B บวกหรือไฮบริดนั้น รอบคันนั้นก็สตาร์ทที่ หกหมื่นเก้าพัน สำหรับรถเล็กเป็นต้นไปนะครับ ไปจนถึง เจ็ดหมื่น กว่าบาท แปดหมื่น แล้วแต่ขนาดรถก็อยู่ที่ทุกท่านจะเลือกกันแล้วว่าอยากได้ฟิล์มเกรดไหนเพื่อปกป้องตัวรถของคุณ กับฟิล์มที่มีคุณสมบัติที่ดี ใครที่สนใจก็สอบถามมาแล้วกัน เพราะมันเป็นฟิล์มที่เหมาะสำหรับการใช้การปกป้องรถยนต์คุณบนท้องถนนโดยเฉพาะในเมืองไทย ที่มีทั้งฝุ่นหิน ก็ฝากไว้ด้วยกับ อี พี นี้ใครสนใจจะติดเป็นชิ้นส่วนก็ได้ ติดเฉพาะไฟหน้าก็ได้นะฮะ ในชุดนี้เราก็จะติดทั้งไฟหน้าไฟเลี้ยว กระจกคือติดทั้งคันน่ะ แต่ถ้าอยากติดเฉพาะส่วนหัวอย่างเดียวก็ได้ ติดกันชนกับไฟหน้าอย่างเดียวก็ได้ คือแยกเป็นชิ้นก็ได้ ก็ขอให้ถามกันมาทั้งในช่องก็ได้นะครับอ๋อและอย่าลืมเรามีผลิตภัณฑ์ใหม่ไอ้ตัวนี้เนี่ย มันเป็นน้ำยาเช็ดคราบกาวและเช็ดคราบสิ่งสกปรกนะครับ นะฮะทาง Dangsticker ก็ได้เป็นตัวแทนขายด้วยนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ก็ราคาอยู่ที่กระป๋องละ สามร้อยยี่สิบ นะครับ รวมจัดส่งนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ หรือถ้าใครวิ่งมารับเองก็จะได้ถูกลงนะครับ แล้วแต่ติดต่อมาแล้วกัน ก็ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีรีวิวในการทดลองใช้ให้ดูนะครับว่าดีขนาดไหน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ในเพจ กดติดตามในเฟซส่วนตัววิชัยนุชพุ่ม กดติดตามใน Instagram ชื่อ Dangsticker และกด Subscribe กดกระดิ่ง กดทุกอย่างที่เรามีให้คุณในช่อง Dang Sticker Man Channel แล้วคุณจะไม่พลาดกับสาระดีๆ กับแฟชั่นการแต่งรถด้วยสติกเกอร์สำหรับ อี พี นี้ไปก่อนละจ้า บ๊ายบาย
So I'm gonna make it mine.
The chosen one, I'm not the one to underestimate. I want the throne, I loan the crush obstruction, rush through barricades, levitate, got it tatted on me, told them follow me. They see the vision, now it's twenty twenty, clear as Tahoe lakes, it's clear as day. No longer move around in fear, disarray. Pray you hear me like the winter wind against your window pane. Feel the bass, baby, soak it in and let it marinate. It's time to hustle, gotta muscle up and run through barricades, yeah. The chosen one, I'm not the one to underestimate. I want the throne, I loan the crush obstruction, rush through barricades, levitate, got it tatted on me, told them follow me. They see the vision, now it's twenty twenty, clear as Tahoe lakes, it's clear as day. No longer move around in fear, disarray. Pray You hear me like the winter wind against your window pane. Feel the bass, baby, soak it in and let it marinate. It's time to hustle, gotta muscle up and run through barricades, yeah.
I got their opinions, and I got mine. I used to care what they said about me. Now I ain't got the time. Take a moment, take a seat, it's okay. Try to get in touch, see if you know me. Still about the love.